สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเชียงใหม่พร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามหลังยอดผู้ป่วยพุ่งจนห้องความดันลบไม่พอวันที่ 8 เมษายนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่รายงานว่าวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เพิ่มอีก 36 รายนับรวมเป็นรายที่ 47 แล้วของการระบาดรอบใหม่นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 36 รายรวมผู้ป่วยสะสม 47 รายจากการสอบสวนโรคมีผู้ป่วย 8 รายมาจากพื้นที่อื่นเดินทางมาใช้บริการและผู้ป่วยที่เป็นผู้มีประวัติเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่และพบพนักงานในร้านติดเชื้อโควิดทำให้เกิดการแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนนอกจากนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ยังมีมติให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดเสี่ยงที่เป็นพื้นที่ควบคุมได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครและนครปฐมเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน CM ชนะและต้องกักตัว Home Quarantine เป็นเวลา 14 วันซึ่งล่าสุดเพจสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเชียงใหม่เร่งลำเลียงอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์และเวชภัณฑ์ติดตั้งสถานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามบริเวณห้องโถงนิทรรศการ1ภายในศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาโดยสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 280 เตียงผู้ชาย 140 เตียงและผู้หญิง 140 เตียงพร้อมมีกล้องวงจรปิดคอยสอดส่องดูแลและมาตรการที่เข้มงวดในการเข้าออกอาคารพร้อมเปิดใช้รับผู้ป่วยโควิดในวันที่ 9 เมษายนหลังพบยอดผู้ป่วยพุ่งจนทำให้ห้องความดันลบในโรงพยาบาลไม่เพียงพอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ